จัดมาจัดมา
เอาขออีกขออีก
ยกขึ้นมายกขึ้นมาผู้ใดคนดับโทรศัพท์
ยังบ่พอยังบ่พอ
ถึงใบหำเด้อ
ยังบ่พอยังบ่พอ
ขอมาอีกทีขอมาอีกที
โอเค
โอเคสบายดีพี่น้อง
เข้าใจทุกคนนะ
บรรยากบรรยากาศประมาณส่งกันกับทำสวัสดีเจอกันแล้วกันประมาณขอเสียงดังๆจากทีมงานพี่น้องมาทำเจสั่งสับบรรยากาศกันแล้วกันนะดีเจที่สั่งสับบรรยากาศของพี่กับน้องบนเขาโดยความประกอบประสิทธิ์กันแล้วกันเนาะขอบใจทั้งบทชน
ได้
เอฟ ซี ขอบใจทั้ง
ได้
ทุกหน่วยงานที่สั่งสรรค์บรรยากาศ
เยี่ย
ล้น
ม
มา
เยี่ยมไปกับดีเจของพวกเขาได้
เจอ แล้วขอบคุณที่จะได้ แล้วขอบคุณที่จะเป็นสุสานกันได้กับดีเจโดเจโดและก็เอ็มซีเคยรับปาร์ตี้ได้ อีชัดไปชัดไป one two three มา และสวัสดียกไปเรื่อยๆแล้วกันได้กับทีมงานหนุ่มแสงเดือนจัดให้จัดให้ได้
ขอบใจเสียแลนขอบใจเสียแลนกันแล้วกันนะสำหรับการการงานค่ำคืนนี้ร้อนตรีของทีมงานนุ่มเสงเงินอยู่กันแล้วกันผักสดนั้นดีเจกันแล้วกันเด้อ
อีชัดไปสวัสดีชัดไป อีชัดไปชัดไป และสวัสดีพิเศษพิเศษกับสายปาร์ตี้ปาร์ตี้นั่นก็ได้เอาขอเสียงเจ้าภาพแน่เด้อ
สุขสบายดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้าสบายดียามแลง มาแต่ห้านแม่เขียวมาแต่ใส่หนีห้านเสียคง กลับมา กลับมาแวห้าน กลับมาแวห้านน้องบูม นางบูม ทำอะไรเหรอ อีล่า ล่า สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าเด้อ
อีลาเอากระถางมาดูลูก ซื้อกระถางเมื่อปลูกอันยังดีเนาะ กระถางเท่าไดอันน่ะ ฮะ สี่สิบบาทเหรอจริงเหรอใช่เหรอ โจมมาเบิ่งดูลูกมีแบบเดียวนะบ่ เอามา พูดถูกใจหน่อยเอามา <laughs> พูดถูกใจหน่อยเอามาเลย
สองห้าบาท
เอามาเลยสี่อัน พูดถูกใจซื้อสี่อันเลย ซื้อสี่ใบเราจะไปปลูกอะไรดีเนาะ นี่ อุ้ย
ขี้ฝุ่น
เอาแบ่งในพักหอมป้อมให้ป้าหน่อยป้าสิไปหว่าน ป้าสิไปปลูกหอมป้อม
มันได้เยอะ
แม่น เราเห็ดอัน เอาสำปลูกนะลูก เอาสำอีร้อยเห็ดทงขายนะ หว่านจากสองทาง ในโหระพานะฮอดบ่ออกซ้ำ โหระพานะบ่ออกเลยพอแล้วพอแล้ว
ยังไงก็บอกเบิดคุณบอก
จักดิโหบ่ออกหวานแล้วมีอิมซิม อันนี้ป้าสิไปมาหวานลองเบิ่ง จ่ายตังก่อนนะคะจ่ายตังค่ากระถางนะคะ แต่ในผักนี่จะไม่จ่ายจะเอาไปปลูก <laughs> อีล่าเฮ็ดยังลูก เอ้ยอยู่เฮือนกับเอื้อย สาวแพงพา เคยเถาไปหาหมอพี่น้อง ไปหาหมออยู่มุกดาหารพุ่นนะ สองพี่น้องเพิ่นเผาเฮือนเผาห่าน แม่เคี้ยวผักมองๆมาให้ใช้ขอบใจแม่เคี้ยวด้วยลูก
ขอบใจได้ไหมใหญ่เขียว
เอ้ย มักม่วงมีหลายพันได้ล่ะไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดูอีหลาเคยกินบ่แอปเปิ้ลนะ พันแอปเปิ้ลนะเคยแล้วลูก เด้มักม่วงใหญ่เขียวนี่
ใช้หาเปิด
นี่ นี่พันแอปเปิ้ลนี่ล่ะเคยกินแล้ว บ่มไว้กินสุกเด้อลูก นี่ สุกเลยน้ำดอกไม้พันแอปเปิ้ล
มันคือระเบิด
เฮ้ โอ้ยอีหล่าเอ้ย โอ้ย ม่วนบ่อยู่เฮือนกับเอ้ยบูม หึ จะติงนะติดุกดิกดุกดิกอยู่
กวนอยู่
อยู่ซื่อๆบ่เป็น ม่วนบ่อยู่เฮือนกับเอื้อย ม่วนบ่
กวนอยู่
บ่มีน้องบอส แต่เก่าแกล้งน้องบอสบ่แม่นบ่ เออแกล้งน้องบอส <laughs>
นี่แต่ละแม่แม่
ฮะ
วันเดียวเราก็แกล้ง
แกล้งแกล้งน้องบอสน่ะ อืมน้องบอสบ่อยู่ม่วนอยู่บ่ หึ หึตัวได้ม่วนกว่ากันอยู่กับเอ้ยบูมกับน้องบอส ตัวได้ม่วน
อืม
ซ้ำกันบ่หรือซ้ำกันบ่หรือจังใด
ไอ้บูม
อยู่กับไอ้บูมม่วนกว่า
เอ๊ะแต่ว่าน่ะมันมีแต่ญาติตัวจามเลย
บ่
ว่าอย่าอย่าตัวจามสักดี
ลอยอยู่กับไอ้บูมม่วนกว่าว่าซั่น อยู่กับน้องบอสมันแย่งโทรศัพท์
จะแรงจะแรงอยู่บไดีแล้วไม่เชื่อแก้ว
โอ้ โอ้ย อ้าวยายดูมาแต่ไสอะน่ะ มาแต่ไส
หานั่งเย็นสบายดีพี่น้องมา
มันเย็นอยู่บ่มันร้อนแต่แต่มื้อนี้
มาแต่นั่งเฮือนเจลินหลายคนอยู่
โอ้ มาแต่หนังเย็น
แม่น
อืม
หมามันงงโลก
เออแม่เขียวผากมาให้ร้านเพิ่น
อืมข้าวเพิ่นกระแบงให้
บ่แบ่งให้เจ้าบ่
แม่เขียว แม่น
อืม
เพิ่นกระแบงมักจองมาให้แน่หน่อยหนึงเอามาเฮือนว่าไผก็ว่าเฮ็ดกินบ่เป็น
เจ้าเห็ดเป็นอยู่สะ
บ่
เอ้ยลาบเห็ดคือลาบเท่านี่ก็ได้
นั่นเฮ็ดเออนั่นแหละเฮ็ดกินสองเทื่อนี่เขียวแบ่งให้
อืม เฮาสิเมื่อก่อนเด้อ มันค่ำเลย
จะมาได้ใช่ซั่น
มาแต่ห้านแม่เขียว นี่ซื้อกระถางสิไปปลูก
อืม
เดินแคบก็เลย เห็ด
งานของท่านได้มาง่ายแล้วเนาะไปอั่นเนาะ
มืออื่น
นอนเฮือนบ้านนั้นบ่
เดินแคบเพิ่นสิไปข้างขึ้น
ค้างคืนอยู่หมกพุ
แม่น
สาธุ
มืออื่นย่านมันขามมันสวยด้านสวยมันสิบ่ทัน
เอ อ
บอยคันมีหยังโทรหาได้อลูก ป้าเมื่อกัน สบายดียามเช้า ยามเช้ามากะสีอากาศดีเนี่ยเนาะสดชื่น โอ้ยผักข่อยกำลังงาม ผักบงผักปัง เอาหญ้าถอนหญ้าออกนำ มีภาพ ที่ป้าเม้าเก็บไว้เนาะคลิปวิดีโอที่ป้าเม้าถ่ายไว้ ตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเนาะ ตั้งแต่มือขึ้นไปบุญแล้วก็มาต่อเมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็มาต่ออีกมื้อนี้โอ้ย ผักกำลังงามเนี่ย เก็บกินได้แล้วเนาะผักบง ถอนหญ้าออกนำเห็นแล้วก็ถอนออกนำแต่ละมื้อ เห็นผักงามแล้วก็แนมเบิ่งก็สดชื่นสดชื่นยามเช้า นี่เป็นเบี้ยผักปัง ผักปังแล้วก็ หอมป้อม เมื่อวานนี้เอามาใส่อีกเดี๋ยวเบิ่งว่าสิออกอยู่บ่ มันห่างๆเนาะเพราะว่าตอนนั้นมันแดดแห้ง หว่านแล้วมันออกบ่เบิด ในมันแห้งตายนี่ล่ะ ปลูกพอได้กิน บ่แม่นว่ากินแต่ป้าเม้าได้ พี่น้องมาขอก็ให้ นานพอนานมันใหญ่เติบ นานพักอยู่หน้าบ้านเนาะ ส่วนนานนี่พังหัวขิงไว้จักสิออกหรือบ่ทาเบิ่งเนาะ มันสิออกหรือมันสิเน่า พังไว้แล้วเอาผุนขี้ควาย ถมไว้ เดี๋ยวสิเอาเพื่องมาปลูกแบบนี้ให้มันสุ่ม บ่ให้มันแห้งแห้ง คลิปนี้จะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอให้มีความสุข เบิดสุขุสุคนเด้อผู้ที่เขาเบิ่งเขาชม สุขดีสบายดีกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไปเนาะเพื่อให้ป้าเม้าได้ทำคลิปต่อไปอีก ขอบใจเบิดทุกท่านทุกคนสบายดี